สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับศิษย์เซียนเฒ่าเขย่า เอ ไอ นะครับวันนี้ศิษย์เซียนเฒ่าจะมาขยม หมากฮอต เอ ไอ นะครับผลละสำนักนะครับมาดูกระดานที่หนึ่งนะครับศิษย์เซียนเฒ่าเป็นฝ่าย อยู่หมากสีดำนะครับ โบ๊ทหรือ หมากฮอต เอ ไอ นะครับหมากสีขาวในกระดานที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับเราแข่งขันกันยาวๆวันนี้นะครับ ว่าใครจะ เป็นไงครับสองสำนักนะครับ เอ ไอ ขั้นหรือว่าหมากฮอต เอ ไอ กับ หมากฮอตขั้นเทพนะครับ มา สำนักหมากฮอตขั้นเทพหมากสีดำนะครับ วันนี้มาในนามศิษย์เซียนเฒ่านะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับกระดานที่หนึ่ง ศิษย์เซียนเฒ่าก็ อืม ยังไม่ทราบว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบในช่วงกระดานต้นๆนี้นะครับในช่วงต้นๆกระดานนี้ครับ โอ้บุกลุกมา อ่าบุกลุกมาไกลมากสำหรับ หมากฮอต เอ ไอ ครับ อืม โดนแล้วครับ เอ ไอ โดนกินสอง นะครับ หมากฮอตขั้นเทพนะครับโดยมีเจ้าสำนักก็คือเซียนเฒ่านะครับ นอกจากเซียนเฒ่าแล้วยังมี อาจารย์ปู่อีกนะครับสำนักนี้มีแต่สุดยอดปรมาจารย์ นะครับ กระดานนี้หมากสูสีกันอยู่นะครับ แต่ว่าโอ้นะครับ เอ ไอ ก็ด่วนกินเกินไปนะเลยโดนฆ่าฮอต ก็ ลางแพ้เกิดขึ้นแล้วครับไปไม่รอดแล้วครับก็ถือว่า ศิษย์เซียนเฒ่าจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนในกระดานที่หนึ่งนะครับ อืมนะไม่มีที่ไปแล้วครับ กระดานที่หนึ่งศิษย์เซียนเฒ่าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ แต่กระดานที่สองมากระดานที่สองนะครับ อืม ก็อยู่ใน การเล่นที่ตื่นเต้นนะครับ เดินไว ตามสไตล์ สไตล์เซียนนะครับเดินไวๆเนี่ย กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ โบทหมากฮอต เอ ไอ จะเป็นยังไง โอ้นะครับ อืม ครับก็ ศิษย์เซียนเฒ่านะกินแล้วก็โดนกินฮอตนะครับ แต่ว่าศิษย์เซียนเฒ่ามีหมากมากกว่า เออ โบท เอ ไอ ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักนะครับให้กิน ขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วครับสำหรับศิษย์เซียนเฒ่าครับ มากระดานที่สาม โอ้โหนะครับ ศิษย์เซียนเฒ่ากุมความได้เปรียบมากๆนะครับว่าขึ้นนำแล้ว สองศูนย์ กระดานนี้จะเป็นอย่างไร กระดานที่สามนะครับ กระดานที่สามศิษย์เซียนเฒ่ายัง ลุกเลยนะฮะ อืม โอ้ นะศิษย์เซียนเฒ่าก็ ปักหลักนะฮะ ก็เรียกว่า ป้องกันทุกที่ทุกทางนะครับ อืม โอ้ ทำไงคราวนี้ ศิษย์เซียนเฒ่าลำบากแล้วคราวนี้ละ ให้กินฟรี ให้กินฟรีไปแล้วทำไง นะครับโบทหมากฮอต เอ ไอ กิน โอ้โหแบบนี้ก็ ยังไม่ได้เปรียบเลยครับโอ้คราวนี้ตรงนี้เองนะครับ ตีไข่แตกแล้วครับสำหรับ โบทหมากฮอต เอ ไอ นะครับตามขึ้นมา หนึ่งสอง ครับ โอ้โหมากระดานที่สี่ครับ อืมประมาทไปสลับ ศิษย์เซียนเฒ่านะครับ นะครับมา กระดานที่ สี่นี่เป็นอย่างไรนะครับกระดานที่สามนะครับ เอ ไอ ตีตื้นขึ้นมาสอง อ่าตีตื้นขึ้นมา สองหนึ่งนะฮะหรือหนึ่งสองเนี่ยครับ อ้าวคราวนี้ก็ บุกรุกแล้วครับ เมื่อสักครู่ประมาทไปนะฮะ พ่ายไปหนึ่ง ตานะครับหนึ่งกระดาน สลับศิษย์เซียนเฒ่านะครับ อืม โอ้โหแบบนี้ก็ศิษย์เซียนเฒ่าก็ได้เปรียบอีกแล้วครับ ได้เปรียบอีกแล้ว นะ โอ้โหแบบนี้ก็แย่แล้วครับ ศิษย์เซียนเฒ่า เล่นงานซะหมดรูปแล้วสำหรับกระดานนี้นะครับ นำห่าง สามหนึ่ง นะครับ กระดานที่ห้ากระดานสุดท้าย โอ้โห วันนี้ศิษย์เซียนเฒ่าโชว์ฟอร์มเหนือชั้นนะครับ ก็เรียกว่าอาจารย์ฝึกมาดี ไป ศึกษาวิทยายุทธจากสำนัก กันเทพนะครับหมากฮอสกันเทพ สำนักของศิษย์สำนักของเซียนเฒ่านะครับ คราวนี้ กระดานที่ห้ากระดานสุดท้ายนี้ เซียน ศิษย์เซียนเฒ่าจะเพิ่มสกอร์ตัวเองไหมหรือว่ายังไงนะครับอ้าว แบบนี้ก็ เข้าฮอตได้สบายนะครับสำหรับศิษย์เซียนเฒ่า อืม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับหมากฮอส หรือว่าหมากฮอส เอ ไอ นะฮะ เรียกว่านี่คือ เกมของ เอ ไอ หรือว่าโปรแกรมโปรแกรมของหมากฮอส เอ ไอ นะครับ อืม ช่วงนี้ ศิษย์เซียนเฒ่าได้เปรียบทุกประตูนะครับ ในกระดานนี้ เอ ไอ ก็กำลังไม่มีที่ไปนะโดนกินแล้วครับ โดนกินหมดแล้วครับคราวนี้ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ จบเกมศิษย์เซียนเฒ่าชนะ สี่หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ